นี่ก็คือสำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้รีแอค
สวัสดีครับเปแชร์ครับ
วิวจ้า
อิงฟ้าค่ะ
อ่าวันนี้นะจ๊ะเราอยู่กับ Official Trailer ตัวใหม่ล่าสุดของ GMMTV
เจมพันหนึ่งอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
อ่ะ
กับเรื่อง KIDNAP นะครับรับจ้าง
รับ
รับ
รับนะรับลอลิงนะ
อ่ะรับ รับลอลิง
รับจ้างรัก
ต้องให้ชัด
ให้ชัดเพราะว่ามันแบบลอลิงรอเรือ
อ่าใช่
อ่ะคือตอนเนี้ยกำลังจะมาแล้ว
อ่าใช่
มาต่อจากยางลบ
อืม
นะมาต่อจากน้องยางลบ
วันนั้นเลย
วันนั้นวันมามาวันศุกร์ใช่มาวันศุกร์นะคะสัปดาห์หน้านะจ๊ะไปดูกันก่อน
อ่า
ว่าตัวอย่างแบบ Official ล่าสุด
อืม
ที่จะแบบ on เนี่ย
เป็น
เป็นยังไง
เป็นยังไง
อ่ะไปดูกัน
ไป
ไอ้มิน เปลี่ยนแผนว่ะ มึงต้องยิงไอ้คิวทิ้งตอนนี้เลยอะ
เอา
อ่า
อ๋อมินกับคิวโหดิบมาก
มึงจัดการศพดีๆนะเว้ย แล้วส่งหลักฐานให้กูด้วย
กูสลบไปแล้ว
จริงช็อกเมื่อกี้ยิงอะไรก็ไม่รู้
ห้ามให้ใครเห็นมึง
เอ้า
มึงช่วยกูไว้ทำไมวะ
เขาเปลี่ยนบ้านหรือเปล่าอ๋อบ้านเดิมบ้านเดิม
อยู่ซ่อนตัวกูที่นี่ไปก่อน ไม่งั้นเราสองคนตามล่า
โอ้ย โอ้ตัวแข็งแรงมากนะ
เจ็บก็อย่าดิ้นดิปล่อยกู
เล็งก็ไม่ได้ตัวเล็ก
แต่รอแต่รอข้างล่างนะ
ไอ้เม่นไม่ใช่อย่างนั้น
ช่วยให้ความร่วมมือด้วย กูไนท์ว่ะ ช่วยด้วยครับ
แล้วทำไม
ช่วยด้วย
เอ้า
พ่อ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เขินโอม
แขน
กูต้องกล่อมมึงนอนทุกคืนเลยใช่ไหมเนี่ย ชีวิตกูถึงจะสงบ
มึงแม่งเป็นโจรที่ห่วยที่สุดตั้งแต่กูเคยเจอมาเลยนะ
ผมเพิ่งไปใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจมา แล้วพวกค่ารักษานี่พี่มินจัดการหมดเลยที่ว่ารับจ้างลักพาตัวกูอะพอน้องมึงป่วยใช่ปะงั้นถ้ากูจ้างมึงเรียกค่าไถ่ตัวกูจากพ่อกูอะ
ฮะ
แล้วเงินทั้งหมดอะมึงเก็บเอาไว้เลย ไม่รู้ว่ามันทำแบบนั้นไปทำไม มึงอะเอาตัวมึงรอดก็พอแล้วป่ะ
ไตเติ้ลเล่นอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว
ไม่คิวอย่าไปอ่ะ
วงการนี้ ถ้านายเข้ามาแล้วนายออกไปไม่ได้หรอก
กูเข้าใจนะว่าทำไมกูต้องอยู่คนเดียว ตายคนเดียว
เอ้า
เกิดเป็นลูกชายฮีโร่อะมันก็เจออะไรแบบนี้แหละ
เป็นตำรวจ
ไม่มีใครควรเอาชีวิตมาเสี่ยงกับกู
คิวคิว
<laughs> กูปล่อยมึงไปไม่ได้ กูจะอยู่ข้างๆมึงกูจะไม่ให้มึงนอนฝันอะไรอีกแล้ว
มึงทำแบบเนี้ยต่อไปตรงเองแหละที่จะซวย คิวไป
ทำไมมึงปกป้องกูขนาดนี้วะ กูแค่อยากอยู่กับมึง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แล้วนะที่เพื่อจำความรู้สึกตอนกูมีความสุขได้อะ
มันถูกไหมนะ
มาพูดกับมึง
เดี๋ยวนะฮะมันถูกไหมหมายถึง
อืมนั่นเลยช็อตเมื่อกี้มัน
มัน
อ๋อหกกันยา
หกกันยามาแล้ว
อ่ะ
อืม
ฮะ
ฮะ
อ่า คือเอางี้เราไม่ตัดสินดีกว่า เรารอดูตัวเต็ม
อ่าหมายถึงโพ
โพหมายถึงโพคือเริ่มสับสนนิดหน่อย
นิดหน่อย
คือตอนแรกคิดว่าเป็นโอมเล้ง
มาตลอดจนกระทั่งซีนนั้น
เมื่อกี้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเล้งโอมไหมแต่เอางี้เราไม่เราไม่ปักดีกว่า เดี๋ยวเรารอดูตัวเต็มก่อน แล้วเราค่อยปักอีกที
อืมอืม
คือสับสนอะ
แต่นั่นเป็นเล่นเป็นอะไรนะ
น่าจะ
สามเหรอ
ไม่น่าจะน่าจะเป็นแบบฝั่งฝั่งคนร้ายอะ
แก๊งฝั่งโอ
ฝั่งโอมอะที่แบบว่า น่าจะรู้น่าน่าจะเป็นคนที่โทรศัพท์อะที่แบบว่าเอ้ยมึงเปลี่ยนแผน น่าจะคนนั้นที่โทรมา น่าจะเป็นแบบผู้ร่วมขบวนการ
ได้ได้
อ่ะแต่ดูจากเอ่อตัว trailer ล่าสุดกับอันเก่าอะไม่ได้ต่างกันมากเนื้อเรื่อง
ใช่มันไม่ได้
ก็จะคือคือเดิม
ใช่
ที่แบบว่าอ่ะก็ไปลักพาตัวเขา มีคนจ้างให้ลักพาตัว แล้วแบบให้ฆ่าทิ้ง
อ่ะใช่
เออ แต่คราวนี้ก็ไม่ได้ฆ่าก็เลย
เก็บไว้
เก็บเก็บไว้แล้วน้องน้องคิว
อ่าน้องคิวน้องคิวที่รับบทเล้ง
เล้งเนี่ย
ใช่
เออก็มาจ้างอีกทีหนึ่งว่าให้ให้ไปเรียกค่าไถ่
ไปเรียกค่าไถ่กับพ่อตัวเอง
ใช่
มินโดยโอมนะครับเป็นเป็นโดยโอมเลยมินแสดงโดยโอม
โดยที่ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร แต่ว่าดูแล้วว่าน้องมีปัญหาก็คือน้องน้องมีอาการที่แบบน่าจะเป็นโรคนอนละเมออะไรสักอย่าง แล้วก็เลยตอนคืนเขาก็เลยต้องนอนกอดไว้ทุกคืน
มันอาจจะเป็นอาการทางจิตที่เป็น feel แบบว่า
อาจจะฝังใจ
ฝังใจ
ใดๆก็ไม่รู้
มันอาจจะเป็นของฉากที่เขาวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
อาจจะอันนั้น
ปกติเวลา
ที่แบบอ๋ออยู่ในป่าป่า
ป่าอ้อย
ป่าอ้อยหรือป่าอะไรสักอย่าง
อาจจะเป็นข้าวโพด
เออป่าข้าวโพดน่าจะเออประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เออแต่เขาน่าจะฝังใจกับพ่อเขาอยู่นะว่าแบบว่าเขาเป็นลูกฮีโร่อะ
แต่
ว่าไม่มีใครอยากจะปกป้องเขาหรอก
แต่ว่าคนที่รับบทเป็นพ่อคือดูร้ายนะ
ดูร้ายดูเป็นฮีโร่
แอบงงเหมือนกัน
ดูเป็นดูฮีโร่ปลอม
ดูมี ดูมีเบื้องหลัง
ดูมีเบื้องหลัง
ดูเป็นฮีโร่ไม่จริง
ดูเป็นคนดูเป็นสร้างภาพ
ใช่
ใช่เพื่อชีโร่
ในวงการ
จริงหรือว่า
จริงใช่
เป็นคนไม่ดีส่วนน้องโอมในเรื่องดูดูแข็งแรงกว่าอันเก่า
อ่าใช่อันอันนี้ไม่อ่อนแอขนาดนั้นไม่ไม่ปวกเปียกปวกเปียก
ใช่อันเก่าแบบดูพี่ชายแบบ แบบห่วงมากแบบว่าดูแลมากๆแต่อันนี้ดูไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นว่าป่วยมากแต่เห็นว่าป่วยเพราะว่า
ไม่หรอ
น้องคนนั้นใช่ไหม
ชื่อเขาชื่อน้องเชลซี
เชลซี
ไม่รู้แต่น่าจะเป็นเด็กใหม่
เด็กใหม่จีเอ็ม
เด็กใหม่ จี เอ็ม เอ็ม อีกแล้ว
ได้ได้
เยอะ
ตัว
เยอะมากเยอะมากเป็นเป็นนักแสดงเยอะมากเหมือนน้องเชลซีอันที่เราไม่มีนะ
ใช่
อันนี้มาใหม่
อันนี้มาใหม่เพราะปกติคือน้องจะอยู่คนเดียวแล้วก็แบบป่วยถูกป่ะน้องเม่นอ่ะ
ใช่น้องเม่นที่รับบทโดยโอมโอมที
ที
เออโอมกับโอม
โอมกับโอมเป็นกับเป็นพี่น้องกันใช่
โอมเล่นพี่พี่น้องงาน
อ่ามินกับเม่น
มินกับเม่น
น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็น
เป็นแม่ เป็นแม่น้องเม่นแต่ก็คือเรื่องนี้ไม่ห่วงดราม่าอยู่แล้วเพราะว่าโอมเขาเป็นสายแบบสายดราม่า
สายดราม่า
สายแบบเออแบบว่าดราม่าตัวพ่อเก่งเล่นเก่งไอ้พวกแบบร้องไห้แบบอะไรอย่างเงี้ยอืมจะมากระแทกใจอยู่แล้วแต่แบบหล่อมากอันนี้หล่อจริงคือแบบเขินเลยเมื่อกี้แอบเขิน
อุ้ยตอนยิ่งตอนแปะตรงแผลคิ้ว
เลิศ
จะไม่ยอมให้มึงนอนคนเดียวอีกแล้ว
เอ้ยส่วนน้องเล้งอันนี้คือเรื่องแรก
เรื่องแรก
เรื่องแรกของน้องเล้งถือว่าเอาตัวเอาตัวเป็นตัวอย่างก่อนก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าต้องไปดูตัวเต็ม
ใช่
อ่าดูดูอันนี้เรายังดูไม่ค่อยเห็นมาก
เพราะว่าไม่ได้ดึงอารมณ์มาเยอะ
ใช่ก็เลยดูดูยังดูไม่ออกว่าเอ้ยน้องเล้งจะแบบแสดงเป็นยังไงบ้าง
แต่ภาพรวมออกมาดีกว่าไพลอตนะ
ใช่ดีกว่าไพลอตพี่รู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นอาจจะด้วยเขาเวิร์กช็อปใดๆกันแบบเยอะด้วยอะไรอย่างงี้เพราะว่าเป็นเคมีใหม่
คือคือสำหรับเรื่องนี้โอมไม่ต้องติดอะไรอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแบบว่าซีนส่วนซีนส่วนใหญ่ที่เอามาตรงเนี้ยมันเป็นซีนอารมณ์ของโอมทั้งหมด
ใช่คือเราแต่เราไม่ได้ห่วงเรื่องการแสดงโอมอยู่แล้วเออเราตอนนี้กำลังแบบว่าแอบกังวลเรื่องน้องเล้งแต่ว่าก็ต้องดูตัวเต็มว่าเล้งเนี่ยจะสามารถที่จะแบบขึ้นไต่อารมณ์ไปได้พอๆกับโอมไหม
คู่กับโอมไหม
เพราะว่าโอมเนี่ยโหทักษะการแสดงมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าเขาแบบเป็นคนแสดง
เนิ่นนาน
เออแบบว่าเราเขาแบบเป็นนักแสดงที่มีความสามารถแล้วก็แสดงมาหลายเรื่องแล้วเออเราวงรางวัลก็ประจักษ์กันตลอดแล้วก็แต่ด้วยความที่น้องเล้งเล่นเรื่องแรกเนี่ยก็ต้องซูนหนึ่งที่จะแบบว่าดึงอารมณ์หรือแบบทักษะมาให้แบบพอๆกับโอมไม่งั้นนะน้องจะจมแต่ว่าต้องรอดูตัวเต็มเพราะอันนี้เรายังไม่ค่อยเห็นมาก
ใช่
อืมส่วนนักแสดงท่านอื่นๆก็โอ้โหตัวตึงอยู่แล้ว
พี่ปาแปง
เล่นกันมาหลายเรื่องหลาย เรื่องนี้ก็รวบรวมผู้คนได้แบบ
ใช่
ถูกใจ
ไตเติ้ล
ไตเติ้ลอีกแล้ว
มาได้รับบทประมาณนี้อีกเหรอ
อ๋อแบบเป็น feel แบบโกงๆหน่อยอย่างเงี้ย
จริงเรานึกถึง
ฉันยังคิดถึงคลื่นใน วี อาร์ อยู่เลย
จริง
แล้วนึกถึงเอ่อคอนเทนต์ที่น้องเล่นในที่ที่ไตเติ้ลเล่นใน TikTok ตัวเองอะ
เออ
เวลากูเล่นเป็นคนดีมึงไม่เชื่อ ก็เพราะว่าเติ้ลได้รับบทอย่างเนี้ย
ใช่
มันก็เลยเป็นภาพจำไงติดตา
แต่เชื่อว่าเติ้ลจะทำได้ดี
ก็แปลว่าทำถึงไงถ้าเราจำภาพน้องแบบนั้น
อืม
เออ ก็ต้องไปรอดูนะจ๊ะ เคมีใหม่ เคมีใจ
ใช่
โอมเล้งเล้งโอมไม่รู้อะไร
โอมเล้งหรือเล้งโอม
ก็ไม่รู้
เอาชื่อโอมขึ้นก่อนแสดงว่า
อาจจะเป็นโอมเล้งแหละ
อาจจะเป็นโอมเล้งแหละ
อ่า ไปดูในเรื่องเอาว่าจะเป็นยังไง จะเป็นจะเป็นมินคิวหรือคิวมิน
อ่า
อย่างนี้ดีกว่า
หรืออาจจะเก็บเอาไว้ให้เราคิดเอง
อ่า ก็ไม่รู้ เพราะว่าปกติบางทีก็ไม่ต้องปักโพก็ได้
อืมจริง
ก็แล้วแต่คนจะมอง
อ่า
เลย
อ่ะ ก็นั่นแหละฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่า KIDNAP ลับจ้างรักนะครับ มาทุกวันศุกร์นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ก็เริ่มมาแรกนะครับมาที่ หก กันยานี้นะครับใช่เริ่มเป็นตอนแรกแล้วก็ย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับสามทุ่มครึ่ง
อ่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสำหรับติ่งนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อหน้าสำหรับติ่งจอห์นมาเสิร์ฟก็ติดตามชมนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย